ก็มาดูเครื่องรางของขลังในรถกันบ้างอันนี้ค่ะ มูเตรูปะล่ะเราเป็นสายมูบอกแล้ว นี่ มีครั้งหนึ่งเคยขับมัสแตงสีแดงสวยมากทะเบียนหมีแพนด้า3ตัว แต่พอเขามองป้ายทะเบียนเขาหัวเราะอ่ะมีคนถามว่าราคาเท่าไหร่ ก็คันนี้ซื้อมาที่ Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ อยู่กับโดนอุ้มนะคะ วันนี้โดนอุ้มเนี่ยจะพามาโดนเรื่องอะไรเอาแน่นอนอยู่แล้วฉันมายืนสวยอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือ ก็ไม่ค่อยจะเห่อเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยอยากจะ present เท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยรู้หรอกว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรเนาะไม่ค่อยรู้ใช่ไหม วันนี้ก็จะมา What is in my car นะจ๊ะ โดนอุ้มก็จะอยากจะพามาโดนในสิ่งที่อุ้มรักมากอีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือรถของดิฉันนั่นเองจ้า นี่ Porsche Cayman 718 ค่ะ ได้มาอยู่ที่ประมาณ เกือบเดือนได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นรถมือสองนะจ๊ะ ไม่ได้เป็นมือหนึ่งนะคะคันนี้ทำไมถึงเลือกเป็น Porsche ตัวนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่ารถมันไม่ได้ใหญ่มาก คล่องตัวในการที่เราจะขับรถไปไหนมาไหนนึกออกไหมแล้วมันก็ค่อนข้างเป็นแนวสปอร์ต แล้วคือเราเป็นคนชอบขับรถที่แบบว่าค่อนข้างเร็วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปได้อะไรอย่างงี้ แล้วก็มันก็ดูเท่ มันก็ดูแบบเหมาะกับสาวมั่นอย่างดิฉันนะคะน้องดิสนีย์ก็นั่งได้นะ ดิสนีย์ก็ชอบ เคยพาดิสนีย์นั่งแล้วด้วย เพราะว่าเราจะมี car seat สำหรับเด็กด้วยอะไรเงี้ย feel แบบเพื่อนสาวอะพากันไปเที่ยวอะไรเงี้ย คันนี้ก็เลยจะเป็นคันที่เราใช้ทำงานที่กรุงเทพนะจ๊ะ พอเราอยู่กรุงเทพเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เรามีรถซุปเปอร์คาร์ก็คือเวลาเราไปจอดรถในที่จอดรถต่างๆเนี่ยมันมีช่องจอดรถสำหรับซุปเปอร์คาร์ไง มันก็เลยไม่ต้องไปวนหาที่จอดรถเยอะ ชอบอย่างที่บอกคือชอบรูปทรง รูปร่าง ชอบสี นี่มีความมูเตรูเหมือนกันนะ สีเนี่ยตอนแรกดูไว้2คัน ก็มีสีดำกับสีขาว แต่คือใจเราอะชอบสีดำอยู่แล้ว รู้สึกว่าสีดำเป็นสีที่แบบมันเข้ากับเรามากกว่า แล้วก็คนเกิดวันอังคารอะเขาว่ากันว่าถ้าขับรถสีดำมันจะช่วยในเรื่องของอำนาจบารมี แต่ถ้าสีขาวเนี่ยจะไม่ค่อยถูกโฉลก ดิฉันก็เลยมูเหมือนกันจ้ะ เปิดไพ่ถามว่าเอ๊ะสีขาวกับสีดำเอาอะไร เปิดไพ่ออกมาสีดำก็คือขับไปเราได้เงินได้ทองร่ำรวย สีขาวก็จะเป็นเหมือนบนสะพานที่แบบเป็นสะพานหักๆอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบว่าอุปสรรคเยอะปัญหาแยะ ก็เลยตรงโจทย์อีกพอมาเจอรถคันนี้สีดำพอดีเป๊ะ ก็เอาสิจ้ารออะไรล่ะ นี่จ้ะได้มาเลยจ้ะคันนี้จ้า มีคนถามว่าราคาเท่าไหร่ ก็คันนี้ปี 2016 ปลายๆแล้ว ซื้อมาที่ 4.5 ล้าน มือหนึ่งอ่ะ มือหนึ่งเราก็ซื้อไม่ไหวหรอกถ้าเป็น Cayman อ่ะ แล้วก็พวก Porsche อะไรพวกเนี้ยคือคนที่เขาเล่นรถอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าจะซื้อ Cayman ก็ ให้ซื้อมือสองดีกว่า เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างแบบเปลี่ยนแปลงตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้คันนี้มาแล้วก็สภาพทุกอย่างมันก็ใหม่กิ๊กมากเลยค่ะ แล้วก็ดูดีมาก ไมล์ก็ประมาณ 30,000 กว่าไมล์อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ซีเรียส เพราะเราลองขับแล้วมันก็แบบว่าทุกอย่างมันยังดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนกันที่ถามกันมาว่า สามีซื้อให้หรือเปล่า สามีเปย์ไหมหรือว่าดิฉันเป็นคนซื้อเอง ก็ต้องบอกว่าดิฉัน ดาวเขาผ่อนค่ะ <laughs> ก็ช่วยกันค่ะ คนละครึ่งนะคะ ก็จะได้ช่วยกันขยันทำมาหากินค่ะ ก็เนื่องในโอกาสอะไร จริงๆขอไว้ว่าจะเอาเป็นวันเกิดของขวัญวันเกิดในปีนี้แหละนะเดือนเมษาแต่ว่ารถมันมาก่อนที่จะถึงวันเกิด เพราะฉะนั้นไม่นับละกันวันเกิดอ่ะขอของขวัญชิ้นใหม่ได้ปะ <laughs> กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าไม่ต้องซื้ออะไรให้เมีย โอนเงินมาเลขที่บัญชีเมียก็มีอยู่แล้ว อย่างเดียวคือจบเรื่องจบจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ารถของอุ้มลักขณาข้างในเป็นยังไงมีอะไรบ้างไปดูจ้ะ อยู่เชียงใหม่มาก็หลายปี พอจะขับรถในกรุงเทพอะก็จะงงๆทางหน่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีนี่ค่ะขาตั้งนี่สำคัญมากเลยนะ ก็แบบว่าเราจะต้องวางอะเวลาเราจะไปไหนมาไหนเราก็เปิด Google Map ใช่ปะเราก็ต้องมีอย่างงี้เพื่อความปลอดภัยจะมาถือไว้โทรศัพท์อย่างเงี้ยขับรถเงี้ยไม่ได้อันตรายนะคะ ก็ต้องมีขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ฉบับมินิมอลนะคะ กดปึ๊บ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 ใช้ได้เลย ข้างๆมีแว่นกันแดดแบบทึบเอาไว้ใส่แบบว่าเวลาแดดร้อนขับรถสเปรย์แอลกอฮอล์มาอีกแล้วคุณเอาไว้ให้ลูกด้วยแล้วก็ฉีดแบบบางทีเราออกไปข้างนอกอ่ะเราขึ้นรถมาเราก็ต้องฉีดพวกแบบที่จับอะไรเงี้ยพวงมาลัยฉีดมาให้หมดนะคะ แว่นอีกหนึ่งอันเผื่อวันไหนไม่ได้แต่งหน้าก็แบบกรุบๆใส่สวยๆไปนะคะ ว้ายไหมขัดฟัน <laughs> อะไรติดฟันไงเราก็ต้องแบบเอ้ยส่องกระจกดูความเรียบร้อยของตัวเองนิดนึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขัดฟันไปบนรถอย่างนี้ มาทางนี้บ้าง ก็แก้วน้ำนี่คือต้องกินตลอดพกตลอด เพราะว่าเราเป็นคนที่กินน้ำเยอะ ต้องมีน้ำติดตัวด้วยทุกครั้งนะคะ มีน้ำหอม น้ำหอม น้ำหอมนะคะ น้ำหอมฉีดตัวก็ต้องพกไว้เผื่อว่าเวลาไปทำงานก็ตัวเหม็น อันนี้ก็น้ำหอมเหมือนกัน น้ำหอมแปะที่แมส จะได้หอมๆเพราะไม่ชอบเวลาใส่แมสชอบให้มันแบบมีกลิ่นหอม ก็มาดูเครื่องรางของขลังในรถกันบ้างอันนี้ค่ะ อันนี้เหมือนเป็น สาลิกาป่ะเขาเรียกใช่ไหมเวลาเราไปทำงานอ่ะ เวลาพูดอะไรกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยจะได้มีคนรักคนเมตตานะคะ เป็นเครื่องรางของขลังอีกหนึ่งอย่างที่ครูบาน้อย วัดศรีดอนมูลที่เชียงใหม่ให้มานะคะอันนี้เป็นสร้อยอย่างนี้เลย แล้วก็มูเตรูป่ะล่ะเราเป็นสายมูบอกแล้ว นี่ พระปิดตาเกศาครูบาน้อยรุ่นสร้างวิหาร อันนี้ก็คือที่เชียงใหม่เหมือนกัน แล้วก็มาใส่ไว้ในรถเผื่อว่าจะได้ขับรถแล้วรู้สึกว่าเราปลอดภัยนะคะ มีครูบาอาจารย์คุ้มครองทิชชู่ แล้วก็พวกเอกสารต่างๆ อันนี้คือสำคัญแมสเราต้องมีแมสพกไว้ เพราะว่าเราไปไหนปัจจัยที่ 6 ของเราตอนนี้คือแมสค่ะ มีตุ๊กตาของลูก เพราะว่าดิสนีย์เวลาขึ้นรถมาเขาก็จะมีตุ๊กตาไว้ก่อนเนาะแล้วก็มี baby ของลูกมาด้วยบางทีลูกไปได้ไปด้วยเราก็แบบว่าคิดถึงลูกก็มากอด มีหมวก หมวกว่าแบบหัวยุ่งๆไม่ได้สระผมก็ใส่หมวกไปอะไรไปนะคะ หมดแล้วในรถ ทำไมถึงเลือกข้างในเป็นเบาะสีแดงนะคะ เพราะว่าชอบให้มันตัดกันกับสีดำเพราะเรารู้สึกว่าแดงดำเป็นสีที่มีอำนาจ เวลามองเข้ามาแล้วมันก็ดูมีความ contrast กัน คือสีแดงมันก็ดูเซ็กซี่นึกออกปะแล้วก็ option ของเขาอันนี้คือดีมากเลย เพราะว่าเป็น full option รุ่นนี้ ตรงนี้เขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะ แล้วก็หน้าปัดอันนี้ก็คือเป็นแบบรุ่น touch screen แล้วนะจ๊ะ ก็ touch ได้ แล้วก็แบบมีบลูทูธอะไรอย่างงี้นึกออกไหมคือเราชอบตัว Cayman เพราะว่าเขาดูเหมือนคล้ายๆยานอวกาศเบาๆนึกออกปะในเนี้ย แต่ว่าตอนเคยขับรุ่นเก่า Cayman กับ Cayenne รุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบแอร์แบบดันกัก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 เงี้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติแล้ว ซึ่งค่อนข้างดูสมัยใหม่ ปุ่มแต่ปุ่มตรงเนี้ย ชอบหลุดง่ายนะ รุ่นเก่าอ่ะแต่รุ่นนี้ไม่รู้ว่าจะหลุดง่ายไหมแต่ก็ลองใช้มาสักพักก็โอเค เครื่องเสียงก็ดีเป็น Bose เสียงก็แบบเสียงดังฟังชัด กินน้ำมันไหมหรอก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็เหยียบแรงด้วยไง และนี่มันมีนี่ด้วยพวกแบบรุ่นใหม่มันจะมี เสียงปรับท่อเสียงได้นี่ปรับท่อไหมเสียงท่อ นะ แต่ถ้าปิดท่อก็จะแบบเบาลง แล้วก็มีตัวนี้ที่เราชอบคือ เหมือนเขาเป็นปีกนกข้างหลังอ่ะมันก็จะดันขึ้นมาได้กดแล้วข้างหลังก็จะ อื้อขึ้นมา ลองดู เห็นเปรี้ยวๆแบบนี้ถามว่าเคยขับรถแบบเหยียบได้สูงสุดเท่าไหร่สุดสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วอะแค่140กลัวอันตรายกลัวอุบัติเหตุเราตายไม่ได้เราเป็นอะไรไม่ได้เพราะเรามีลูกพอเห็นเหยียบไปถึง140ปุ๊บจะรีบผ่อนคันเร่งเพราะว่ากลัวจ้าอยากอยู่กับลูกเป็นนานๆนะจ้าต้องปลอดภัยนะจ้าไปเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยล้อสวยไหมนี่ก็คือมาแบบแม็กเขามาแบบนี้เลยนี่ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยนะคือซื้อมาก็เป็นอย่างนั้นอ๋อส่วนเลขทะเบียนอะแต่เราไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสยึดติดอะไรกับพวกเลขทะเบียนมากแล้วก็จะบอกว่าทะเลาะกับผัวบ่อยมากเรื่องอะไรปะคืออีผัวเป็นโรคชอบแบบซื้อเลขประมูลแล้วพวกเลขประมูลมันจะเป็นป้ายแบบสีม่วงสีชมพู เราไม่ชอบเพราะว่ามันไม่เข้ากับรถอะคือรถมันควรจะป้ายเป็นสีขาวธรรมดาตัวเลขไม่ต้องหรูหราหมาเห่ามากเอาแค่เลขที่มันขับแล้วถูกโฉลกก็โอเคละมีครั้งหนึ่งเคยขับมัสแตงสีแดงสวยมากทะเบียนหมีแพนด้า3ตัวแล้วเคยเจอคนเขาขับเขาเดินผ่านมาเขามองเราโอ้โหแบบเท่มากแต่พอเขามองป้ายทะเบียนเขาหัวเราะอะแล้วก็จะบอกพี่บอลตลอดไม่ต้องประมูลมาให้นะไม่เอาไม่สวยไงไม่ชอบเพราะฉะนั้นไม่เอาประมูลจากธรรมดาพอ อ่ะหลังรถ ก็มีนี่นะคะ คาร์ซีทของลูก นะ อันนี้เป็นแบบ practical เล็กๆคือเราก็สามารถที่จะวางไว้ข้างหน้าแล้วก็เอาเข็มขัดคาด กระเบาะได้เลยแล้วก็มีที่วางแก้วสำหรับเบบีอันนี้ดีมากๆเลยนะคุณแม่ที่ขับรถที่เป็นพวกแบบว่าซุปเปอร์คาร์อยากไปกับลูก2คนแต่ว่าลูกยังเด็กอยู่ก็ควรจะต้องนั่งคาร์ซีทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามีแบบนี้เราก็พกไปได้ทุกที่ง่ายๆ อันนี้ก็จะมี รองเท้าส้นสูง เวลาไปทำงานเนาะเขาก็มีรองเท้า ขนมกรีน เวลาอยากกินขนมอ่ะเข้าใจปะณตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าว โอ้กินขนมด้วยทำเองนะ อยากรู้สูตรปะอยากรู้สูตรก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวบอกเดี๋ยวไว้ถ่ายทำ EP หน้าอร่อยไม่อ้วนไม่ผิด เขาบอกเครื่องสำอางขาดไม่ได้ ทิชชู่เปียกนะคะ ที่ม้วนผม เวลาอยู่บนรถเนาะเราก็ม้วนไว้อย่างเงี้ยขับรถไปอย่างงี้นะคะพอเวลาจะขึ้นออกจากรถก็เสยอย่างงี้จบ หลังรถจบแล้วค่ะมีแค่นี้เดี๋ยวไปดูข้างหน้า อ้าวใครมาเปิดถังน้ำมันฉันเนี่ยความลำไยของพอร์ชมีอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรปะคือต้องใช้นิ้วเข้าไปเกี่ยวมันขึ้นมาตอนเปิด เนี่ยเห็นไหมมันจะมีปุ่มสีแดงอยู่ข้างในคือถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยมันเปิดไม่ได้ เราก็ต้องนิ้วเกี่ยวก่อนแล้วก็ดึงขึ้น ไม่มีอะไรเลยนอกจาก <laughs> รถเข็นเด็ก แต่ถ้าไม่ได้ไปไหนกับลูกห้องข้างหน้าเนี่ยเวลาซื้อของช้อปปิ้งก็ใส่ของตรงนี้ได้เพราะว่ามันลึกนะรูข้างหน้าเนี่ยก็คือใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังในส่วนของเครื่องยนต์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ต้องถามขับอย่างเดียวเติมน้ำเติมน้ำอะไรรุ่นสมัยนี้เขาเติมน้ำมันปะวะเมื่อก่อนเนาะรถสมัยก่อนเนาะต้องแบบมีเติมน้ำน้ำแห้งอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้เลยไม่น่าจะต้องเติมมั้ง นั่นไง
นี่ไง
เติมน้ำฝนเหรอ
ฉีดหน้ากระจกอ่ะ
อ๋อแล้วถ้ามันหมดเราเติมไงอ่ะ
ก็เทน้ำลงไปเลย
เปิดฝาแล้วก็เทได้เลยเหรออ๋อเหรอ เออเนี่ยแม้ผู้หญิงไงไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้หรอกเติมลมเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ยต้องไปถามเขาก่อน อาจารย์โดนอุ้มใน EP นะคะก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ What is in my car แล้วก็รถในฝันของดิฉันนั่นเองนะจ๊ะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะจ๊ะและอยากให้อุ้มไปโดนอะไรอีกคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า
Blue bitch got a twin and she let me hit it. Hold up. Freaky little mommy wanna suck me till I sleep. I can't even lie, yeah, she being a little creep. Now she wanna airdrop me, pick double D's, and she don't charge a fee, they for free. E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 .
Drip Eliante, pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on swim, and I rock Tim's with the tech. Butterfly doors on the Tesla, I ain't spend shit on gas.
If I like how the back look, I'ma eat it up, and then she a back up. We film actually the videos that she got stored on the MacBook. Kaboomed in the mouth, Bazooka Joe. Her daddy is mad, he's a boomer though. I'm in my element, ban my jet. I drop the top on the Panamera. Backs on me like I'm bringing in groceries. Wanna know why she nosy? I'm in H&M cozy, bread it up, hoagie, spend it on the brodies. We hit hard, that's blunt force trauma. 3-6 hoes, I pop my collar. If she less than a 10, I make her split the bill for real.